1 2 3โอเคขออนุญาต test สัญญาณเสียงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะเช่นเคยนะคะพบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมค่ะรถยนต์ฟอร์ดกันนะคะพร้อมชุดแต่งเท่ๆแซ่บๆนะคะสไตล์ณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะวันนี้นะคะมาไวกันนิดนึงนะคะตอนกลางวันนะคะลูกค้านะ จะเงียบเหงาหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ณัชชาหน่อยนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะคะหรือว่ากดแชร์นะคะส่งไปหน้าแบบช่องทางออนไลน์ให้หน่อยเนาะหรือใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ รบกวนนะคะเป็นกำลังใจให้ณัชชาหน่อยนะคะฝากกดติดตามช่องณัชชาฟอร์ดปทุมไว้นิดนึงนะคะลูกค้าก็จะพบเจอกับณัชชากันแบบสดๆนะคะแบบนี้นะคะลูกค้าเหมือนแบบ ใกล้มากเลยอะสดๆสดๆสดๆจริงๆนะคะเพราะว่าพาชมชุดแต่งกันแบบสดๆเหมือนลูกค้าแบบมาค่ะมานะคะที่โชว์รูมนะคะฟอร์ดปทุมด้วยตัวเองเลยค่ะแต่ว่าไม่ต้องมาก็ได้ค่ะเพราะว่าลูกค้าบางท่านอยู่ไกลนั่นเองนะคะณัชชาก็เลยเลือกวิธีนี้นะคะพาชมกันแบบสดๆดูได้ทุกจุดเลยค่ะทุกตำแหน่งเลยอยากให้น้องนั่งตำแหน่งไหนนะคะหรือให้ยืนตำแหน่งไหนเพื่อให้ดู body ตัวรถเนาะใกล้ๆไกลๆนะคะอาจจะไม่ได้ไกลถึง5เมตรนะคะลูกค้าแต่ว่า ยืนให้ได้ทุกตำแหน่งแน่นอนค่ะก็คือเหมือนมาดูนะคะชุดแต่งกันแบบเตลเป็นๆค่ะถึงที่โชว์รูมเลยค่ะวันนี้นะคะพาชมนะคะด้วยกัน1คันถ้วนนะคะลูกค้าเป็นรุ่น Ford Wildtrak นะคะตัวท็อปขับ4กันอีกแล้วนะคะเพราะว่ารุ่นนี้นะคะขายดีกันแบบสุดๆนะคะลูกค้าแล้วก็วันนี้พาชมสีดำกันอีกแล้วเนาะมีชุดแต่งแบบหลากหลายแนวเลยเห็นไหมคะรถคันเดียวรุ่นเดียวนะคะแต่ว่าแต่งกันมาแบบในช่องณัชชาเนี่ยแต่งกันมาแบบหลากหลายแนวเลยเนาะใครที่กำลังสนใจแต่ต้องการตัดสินใจซื้ออยู่นะคะยังเลือกชุดแต่งไม่ได้ก็มากดติดตามช่องณัชชาฟอร์ดปทุมกันไว้นะคะ เราหรือว่าต้องการนะคะสอบถามโปรโมชั่นนะคะก็โทรหาณัชชาได้นะคะที่เบอร์ 0985526642 เนาะ 0985526642 นะคะณัชชาขึ้นเบอร์ไว้ให้ในคลิปแล้วนะคะเบอร์นี้สามารถโทรหาณัชชาได้แล้วก็ add Line ได้เลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรอให้จบไลฟ์สดนี้ก่อนนี้นะคะลูกค้านะเดี๋ยวค่อยโทรมากันเนาะ วันนี้ค่ะอย่างที่ณัชชาบอกไป Wildtrak 4x4 เดี๋ยวณัชชาขออนุญาตทวนราคาก่อนแล้วกันนะคะราคารุ่นนี้นะตัวท็อปขนาดนี้นะคะราคาเพียง1 ล้านนะคะ314,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับสีปกติเนาะสีเขามีให้เลือกด้วยกันหลายสีมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น สีดำนะคะ สีเทาดำค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มีสีพิเศษด้วยเนาะ เป็นสีขาวมุกค่ะ สีส้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองที่ออกแบบมาเฉพาะ Ford Wildtrak กันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของ 3 สีนั้นนะ จะเพิ่มเงินอีกเพียง 10,000 บาทค่ะ ลูกค้าก็จะได้แบบความหล่อความเท่นะคะ ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ แล้วก็ความพิเศษสุดๆสำหรับตัว Ford Wildtrak นะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบไหน เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะคะ ก็คือการทำงานแบบเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ 2 ลูกนะคะ ลูกค้า ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 ค่ะ แรงม้านะคะอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดนะคะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะกำลังเครื่องแรงนะคะ ลูกค้า ระบบขับ4นะคะก็ไม่ได้เป็นขับ 4 แบบ full time นะคะ ลูกค้าเป็นแบบ part time นะคะ ข้อดีของ part time ดียังไง ก็คือลูกค้าจะใช้รถคันนี้ได้นะคะ ในแบบว่าตามใจตัวเองต้องการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับ 4 หรือว่าขับ 2 นะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะ เรากำหนดได้นะคะ แล้วก็เราสามารถกำหนดซื้อรถคันนี้มาได้นะคะ ลูกค้า วันนี้ค่ะพาพี่ๆชมนะคะ เป็นสีดำนะคะ แปลงหน้านะคะเป็น Raptor V6 กันอีกแล้วนะคะ ชุดแต่งตัวนี้กำลังมาแรงนะคะ ลูกค้านะ พอๆกันกับชุดแต่ง Y เลย แต่ว่าข้อแตกต่างกับชุดแต่ง Y ก็คือเซตด้านหน้าเนี่ยค่ะที่พี่ๆเห็นเนาะก็คือจะถอดออกหมดเลยนะ ถอดออกจะไม่ใช่เป็นการประกบชิ้นงานเข้าไปใหม่นะคะ ลูกค้าจะเป็นการถอดออกหมดทั้งเซตเลยค่ะพี่ๆโอเคค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ตกใจลูกค้าตกใจอยู่ดีพูด <laughs> ค่ะ หรือว่าสนใจโปรโมชั่นณัชชานะคะ ที่เบอร์ 09852642 นะมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า พี่ๆน่าจะเข้ามาสักเท่าไหร่คะ 600 คนแม่ตอนกลางวันนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาเยอะกันขนาดนี้นะคะอ้าวจะกี่คนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยนะคะ ก็หรือว่าใครอยากดูตำแหน่งไหนดูไม่ทันนะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวณัชชาเริ่มแล้ว ก็แจ้งพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ใน YouTube คอมเมนต์จะหายไปนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเขินอายนะพอสตรีมมิ่งนะคะเป็นคลิปย้อนหลังนะคะคอมเมนต์จะหายไปทันทีค่ะ ลูกค้าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาเยอะๆได้เลย อยากสอบถามเปรียบเทียบรุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงด้านบนค่ะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แปลงหน้า V6 ค่ะ แต่ว่าขออนุญาตแบบว่าฝากระโปรงเดิมๆเนาะหรือใครอยากจะให้ณัชชาตกแต่งไปให้เหมือนกันกับตัว Ford Raptor เลยนะคะ ที่เขาจะมีเหมือนช่องระบายอากาศตรงเนี้ยสีดำๆ2ตำแหน่งนะคะ ตัวนั้นก็คือแปะหลอกได้นะคะ ลูกค้านะเราแบบหล่อเท่ได้ แต่ว่าเราอยากได้แบบของเดิมๆนะคะ คุณภาพของ Ford มาอยู่แล้วนะคะ แปะหลอกได้นะคะ อันนี้จะแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจค่ะ ในส่วนของด้านหน้าเห็นชัดๆก่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะกระจังหน้านะคะก็คือกระจังหน้าของ Ford Raptor นะคะของแท้นะคะทรงแท้กันมาเลยนะคะ ลูกค้าก็คือ body ขนาดนะคะของ Ford นะคะคำนะคะต่างๆ หรือว่าตรงนี้นะคะช่องระบายอากาศนะคะก็คือ Ford Raptor กันมาเลยนะคะ ก็คือขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลยเนาะ แต่ที่แตกต่างแน่นอนค่ะ ก็คือเพิ่มความสวยหล่อนะคะ เพิ่มเข้าไปค่ะ ไฟ LED 3 ดวงตรงนี้นะคะ มากับกระจังหน้าชุดตัวนี้ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถต้องการให้เดินสายไฟก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ต้องการให้เดินสายไฟก็ได้นะคะ ลูกค้านะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คันนี้ก็คือติดตั้งไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนใจต่อสายไฟทีหลังนะคะ ก็สามารถเชื่อมได้เลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะสำหรับสเปครถนะคะ ขออนุญาตเกริ่นรวมสเปครถไปด้วยหน่อยนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะคะ ข้อดีของไฟหน้า Matrix LED นะคะ ก็คือส่องสว่างมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะเหมือนลูกแก้ววิเศษนะคะ หรือว่าลูกตาเรานะคะ ก็คือกรอกไปกรอกมาได้เนาะ กรอกไปกรอกมาได้แบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวขวานะคะ ไฟตัวนี้นะคะเขาก็จะกรอกไปทางขวานั่นเอง ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟข้างซ้ายเขาก็จะกรอกไปข้างซ้ายนั่นเองนะคะ หรือว่าเราขับทางตรงไฟนะคะเขาก็จะปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่แบบว้าวมากนะคะลูกค้า ระบบนี้ก็ยังคงเป็นระบบที่ทาง Ford ให้มา แล้วก็ร้านข้างนอกหรือร้านทำไฟเนี่ยเขาก็ทำได้นะ แต่ก็ยังไม่เหมือนแบบ 100% นะคะลูกค้า แล้วก็ทำให้รถรุ่นนี้ขายดีตรงไฟตัวนี้ด้วยที่แบบเป็นพิเศษมากๆเลย แล้วก็เพิ่มจากราคาตัวขับ 2 มาแค่นิดเดียวเองค่ะ ลูกค้าก็จะได้เป็นระบบนี้ไปด้วยเลยนะคะ ใช้งานกัน แล้วก็มาถึงตัวเซ็ต V6 กันต่อนิดนึงนะคะ สอดแทรกนิดนึงไปมาเนาะV6 นะคะ กันชน เปลี่ยนทั้งกันชนหน้าเลยเนาะ นี้นะคะ ของเดิมถอดออกเลยนะณัชชาย้ำก่อนว่าของเดิมถอดออกนะคะ เป็นชิ้นงานใหม่นะคะ เพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยเขามีความยาวออกมานะคะ จากบนกระจกนะ ตรงเทียบตรงนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเซตนะคะ ทั้งเซตนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นการแปลงหน้าจริง ๆนะคะ ลูกค้านะ แบบนี้เลยชิ้นงานตรงนี้ก็คือจะเหมือนตัว Ford Raptor เลยก็คือจะเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ ถามว่าตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วติดตั้งตำแหน่งเดิมให้ไหม ก็ติดตั้งไปในแนวเหมือนของตัว Ford Raptor นะคะ ลูกค้าก็คือประมาณตรงนี้ตรงนี้เนาะก็คือมี 4 จุดด้าน ใช้งานได้ค่ะลูกค้าแบบปกติเลย นอกจากตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ รุ่นนี้เขายังมีกล้อง 360 องศานะคะ กล้องนะคะก็จะอยู่ใต้นะคะนี่เลย ใต้คำว่า Ford นะคะ ลูกค้าก็คือยังสามารถมองมุมกว้างหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็คือปกติเลยนะคะ ลูกค้านะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะณัชชากำลัง ตะโกนนะคะ <laughs> แข่งกับเสียงบรรยากาศภายในโชว์รูมนะคะ พอดีว่า วันนี้เรา พาชมตอนกลางวันเนาะก็จะมีเสียงแทรกนิดนึงพอดีพี่ๆเขาทำงานด้วยอันนี้คือบรรยากาศจริงตอนกลางวันนะคะพาพี่ๆกับมาชมรถกันตอนกลางวันบ้างเนาะเผื่อแบบใครแบบอยากรู้ว่าฟอร์ดปทุมเขาทำงานกันยังไง มีระบบแบบไหนบ้างนะคะคือมีทุกระบบค่ะมีทุกแผนกนะคะทำงานกันแบบครื้นๆค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อที่เป็นทรงเดียวกันกับ Ford Raptor เลย เห็นไหมคะว่าจะโป่งออกมาจากปกตินิดนึงเนาะ ลูกค้านะคะ ติดตั้งชุดแต่งนี้ไปณชาอาจจะแนะนำว่าลูกค้าใส่แม็กขนาดใหญ่ได้เลย ยางขนาดใหญ่ได้เลย ก็คือใส่สัก 18 ขึ้นไปเนาะถ้า 18 เนี่ยก็อาจจะดูเป็นยางล้อโตนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย ถ้าเกิดลูกค้าใส่เป็นสเปคเล็กกว่านี้ค่ะ จะทำให้ล้อเราเนี่ยมันดูหุบเข้าไปเนาะหุบเข้าไปยังไงหุบเข้าไปในใต้ซุ้มล้อเยอะเลย แล้วก็อาจจะดูไม่สวยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสามารถถ้าเกิดใครแบบดูเป็นสเปครถที่เป็นแม็กล้อโตอยู่แล้วนะคะ ก็จัดเต็มสำหรับชุดแต่ง Raptor ได้เลยค่ะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ ติดตั้งเป็นแม็กนะคะ Lenso นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายใหม่ของ Lenso ด้วยนะคะ เป็นสีดำง่านด้านแบบนี้นะคะ ลูกค้านะลายเป็นแท้ค่ะ ข้อดีที่ลูกค้านิยมติดตั้งนะคะแม็ก Lenso นะคะณชาก็แนะนำหน่อยเนาะว่าเขาจะรับประกันนะคะตัวแม็กนะคะให้ตลอดเลย ตลอดอายุการใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์นะคะชั้นนำนะคะสำหรับใครที่แบบอยากได้ประกันด้วยนะคะ ลูกค้าก็แนะนำเป็นแม็ก Lenso เลยค่ะ แล้วก็ติดต่อนะคะ ทุกลายนะคะ อยากได้ลายไหนนะคะ ติดต่อผ่านณชาได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจเป็นแม็กขนาดไหนนะคะ ก็ เดี๋ยวณชาส่งไลน์ให้ดูก็ได้ค่ะนะ ก็ใครอยากได้แบบงานแท้นะคะ เกรดพรีเมียมเนาะแล้วก็รับประกันไปยาวๆนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะเป็น Lenso ก็ได้เนาะตัวนี้เป็นขนาดขอบนะคะ แล้วก็ยางตัวนี้จะเป็นยางโตโยไทนะคะ ลูกค้านะ ก็หน้ายางอยู่ที่ LT 305/55 R20 นะคะสำหรับของโตโยไทเนี่ยสเปคเขาก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเป็นยางล้อโตค่ะ ก็เทียบแล้วก็คือใกล้เคียงกับยาง33นั่นเองเนาะก็คือเห็นไหมคะว่าทั้งแม็กนะคะ ทั้งยางนะคะ ก็คือล้อโตมากๆเลยเนาะแล้วก็คันนี้นะคะก็ยกสูงนะคะ เทียบเท่ากันกับตัว Ford Raptor เลยค่ะ ก็คือยกสูงประมาณ 1 นิ้วนะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ หน้าประมาณ 1 นิ้วก็ความสูงนะคะ ก็จะเทียบเท่ากันกับ Ford Raptor นะคะณชายืนขึ้นให้ดูเห็นไหมคะว่า body เนี่ยตัวรถนะคะเขาก็จะสูงกันกว่าตัวรถปกตินะคะ แต่ว่าไม่ได้สูงมากค่ะ อันนี้ก็คือเอาเทียบเท่าความสูงของ Ford Raptor นะคะ มาใส่กับรถคันนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็มีอะไรอีกสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ก็ราวหลังคาค่ะ ราวหลังคาเนาะโหนมาหลายคลิปแล้วค่ะลูกค้าวันนี้อาจจะไม่ได้โหน <laughs> อาจจะให้โหนใช่ไหมคะ นี่ก็คือแข็งแรงจริงๆนะคะสำหรับตัวราวหลังคาเนาะรองรับน้ำหนักได้ถ้าจอดอยู่นะคะ200 กว่าโล 280 โลนะคะ ก็คือ 280 โลทำอะไรได้บ้างนะคะ ลูกค้าไปออกเที่ยวค่ะ ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ออกทริปนะ ก็สามารถกางเต็นท์นอนได้บนนี้เลยนะคะ ลูกค้ากางเต็นท์นอนได้บนนี้เลยนะ คือเราแบบเอารถไปจอดแล้วก็กางเต็นท์นอนได้เลยเนาะอาจจะเป็นประมาณนี้ แต่ส่วนถ้าเกิดขับรถด้วยความเร็วนะคะ ก็จะอยู่ที่รับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กล้องรอบคันนะคะ ก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ทั้งสองข้างนี้เนาะ เดี๋ยวณชา จะพาชมรอบคันกันต่อ <laughs> พูดทำไมอ่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะเมื่อกี้เพิ่งจบจากเพจมานะคะ แล้วก็มาต่อ YouTube นะคะ ขออภัยด้วยลืมทานน้ำอีกแล้วก็เลยเสียงแหบนิดนึง พยายามตะโกนนิดนึงเนาะแข่งกับเสียงพี่ๆนะคะ เสียงดังนิดนึงนะ ขออภัยด้วยในส่วนของ ไฟเลี้ยวค่ะ ก็เป็นไฟเลี้ยวระบบ LED นะคะ แบบนี้เลย มีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงกระจกนะคะ ตรงนี้เขาจะมีตัวถ้าเกิด ไฟท้ายเนาะเดี๋ยวณัชชาพาไปส่องไฟท้ายไฟท้ายอะค่ะระบบ LED เขาจะมีตัวจับเซ็นเซอร์แล้วก็ถ้ารถเข้ามาใกล้เราอะไรเงี้ยเขาจะแจ้งเตือนให้ระวังจากตรงนี้นะจะมีแสงไฟสีส้มๆนะคะแป๊บๆออกมาจากตรงนี้นะคะ ในส่วนของอย่างอื่นก็เป็นเดิมๆไม่ได้ติดตั้งโช้คครอบแต่อย่างใดเนาะก็คือ clean เหมือนกันกับตัว Ford Raptor เลยเพราะว่าส่วนมาก Ford Raptor ลูกค้าก็จะไม่ได้ใส่ตัวเบ้ากันรอยหรือว่าเข้าไปหน้าเข้าไปท้ายอยู่แล้วนะคะลูกค้าแล้วก็อันนี้จะเป็นบันไดข้างนะคะแต่ว่าเป็นบันไดข้างเดิมๆของตัว Ford Wildtrak นะคะถ้าใครสนใจเปลี่ยนก็อาจจะแนะนำเป็นตัว Hummer ก็ได้นะคะกำลังฮิตหรือว่า Outlander ก็ได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยเนาะเพราะว่าการใช้งานแตกต่างกันค่ะใครแบบว่าใช้งานแบบประมาณไหนอยากให้ณัชชาแนะนำแล้วก็เพิ่มความหล่อความเท่กับตัวรถไปด้วยเนี่ยก็คือแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวณัชชาช่วยแนะนำให้ ตรงนี้ค่ะจะเป็นซุ้มล้อด้านหลังนะคะของตัวแปลงหน้า Ford Raptor นะคะก็จะเป็นโค้งแบบนี้เลยเนาะ พูดถึงช่วงล่างกันนิดนึงค่ะสำหรับช่วงล่างนะคะก็ระบบเบรกนะของรุ่น Ford Wildtrak นะคะเขาก็จะเป็นระบบเบรก4ล้อเลยค่ะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของโช้คเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นโช้คแบบ monotube มาให้นะคะก็คือระบายความร้อนได้ดีกว่าโช้คทั่วไปแน่นอนค่ะลูกค้าบางท่านถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คไหมคะน้องณัชชาเพราะว่าพี่ปรับแต่งยกสูงมาเนาะถ้ารถที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนโช้คอะเอาจริงๆอะโช้ค monotube ก็มีคุณภาพที่ดีนะคะที่ฟอร์ดให้มานะแต่ถ้าใครนะคะติดตั้งของแต่งหรือว่าชุดแต่งค่ะที่มีน้ำหนักเยอะเนาะน้ำหนักเยอะยังไงก็คืออาจจะเป็นเหล็กรอบคันนั่นเองนะตัวนั้นณัชชาอาจจะแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งเปลี่ยนโช้คเพิ่มเติมนะราคาก็ถ้าเกิด Profender เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ 30,000 กว่าเนาะเขาจะมีประมาณ3รุ่นนะคะลูกค้าในส่วนของถ้าเป็นทั่วไปอาจจะไม่ใช่ Profender ก็เริ่มที่ 20,000 นิดๆนะคะก็มีมาให้เหมือนกันนะคะอันนั้นก็เป็นทางเลือกของการเปลี่ยนโช้คแล้วกันเนาะระบบช่วงล่างต่างๆนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเพิ่มเติมก็ถ้ายุ่งกับระบบช่วงล่างนะจ๊ะก็จะแนะนำเป็นตัวปีกนกก็ได้ค่ะเปลี่ยนเพิ่มเติมไปก่อนเนาะแต่คันนี้นะคะไม่ได้เป็นชุดแต่งที่หนักหน่วงอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็ยกสูงแค่ประมาณ1นิ้วนะคะลูกค้าก็เป็นโช้คนะคะของเดิมๆของเขานะคะที่เป็น ที่เป็น monotube นะคะก็ประมาณนี้ก็ดีได้นะคะใช้ได้นะคะลูกค้านะ ในส่วนของด้านข้างมีบันไดเหยียบขึ้นลงนะคะเหยียบขึ้นลงด้านข้างนะคะก็เหยียบอีกไหมคะ เหยียบทุกคลิปนะคะลูกค้าข้อดีนี่ขึ้นแบบนี้นะคะ ขึ้นมานะคะถ้าบางทีเราเปิดฝาท้ายเอาไว้เนาะก็จะขึ้นลงตรงนี้ลำบากนะคะหรือว่าเราจะหยิบของช่วงด้านหน้านะคะลูกค้าสามารถนะคะหยิบได้เลยนะคะเหยียบขึ้นลงจากตรงนี้นะคะก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ <laughs> ตากล้องแบบปรับไม่ทันนะคะลูกค้า ณัชชาแบบว่า <laughs> วันนี้พูดเยอะไปหน่อย ในส่วนของไฟท้ายค่ะ อย่างที่ณัชชาแจ้งไปว่าไฟท้ายเขาเป็นระบบ LED นะคะ ที่ไฟติดติดดับดับเนาะเป็นระบบ safe นะคะ safe ของรถนะคะ ลูกค้ารถไม่ได้พังแต่อย่างใดนะคะ ก็คือของรถยนต์ฟอร์ดนะคะเขาจะมีระบบตัดไฟให้อัตโนมัตินะคะ ตัดไฟยังไง ถ้าเราเปิดระบบ on อย่างเช่นณัชชาเปิด on ไว้เนาะ on ระบบไฟไว้นะคะ ก็คือช่วยประหยัดพลังงาน ถ้าเราไม่ได้ไปเปิดปิดประตูหรือไม่ได้ไปใช้งานในรถนะคะเขาก็จะตัดให้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ก็คือเป็นระบบ safe ของ Ford ค่ะอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ว่าตรงนี้อย่างที่ณัชชาแจ้งไป ถ้าเป็นระบบขับสี่ลูกค้าได้ไฟแบบนี้ตัวนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ชุดครอบเลยนะ จะเป็นแบบใสๆหน่อย แต่ว่าภายในของเขาสวยอยู่แล้วเห็นไหมคะเขาจะเป็นสีดำแล้วก็ตรงขอบเนี่ย ถ้าดูกันดีๆ จะเป็นขอบตัดดำให้หมดแล้วนะคะ ใครมีคำถามนะคะ สามารถสอบถามได้เนาะอันนี้นะคะ อย่างที่ณัชชาแจ้งไปนะคะ ก็คือจะ <laughs> เป็นตัวจับสัญญาณนะที่รถเข้ามาใกล้แล้วเนาะตัวนี้เขาก็จะสัญญาณส่องเข้าไปส่องเข้าไปเนาะแล้วก็มาแสดงที่ตรงกระจกเมื่อสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าทักทายณัชชาได้นะคะกำลังรับชมกันแบบสดๆเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะทักทายได้หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยได้นะ วันนี้มาไวนิดนึงพรุ่งนี้ขออนุญาตมาไวกันอีกสักหนึ่งวันนะคะ ลูกค้านะ ในส่วนของ ประตูท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีไฟเบรกท้ายดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ 4x4 นะคะ อันนี้ก็ให้มาอยู่แล้ว Wildtrak ก็คือมีมาอยู่แล้ว ฝาท้ายเนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรกับรถเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างเป็นบันไดไม่ใช่บันไดข้าง <laughs> กันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเดิมๆนะ สีของกันชนท้ายจะเป็นสีกาไฟนะคะ ลูกค้าไม่ใช่สีดำนะ เป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ รอบคันก็คือมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้อีก 4 จุดนะคะ ลูกค้านอกจากตัวเซ็นเซอร์ค่ะ ลูกค้าจะได้กล้องนะคะ บันทึก ไม่ใช่บันทึกกล้องมองหลังนะคะ ตรงนี้นะ เวลาเราเข้าเกียร์ R ถอยหลังค่ะ ภาพก็จะแสดงนะคะ สัญญาณแจ้งเตือนก็จะแสดงเลยค่ะ วันนี้นะคะอาจจะไม่ได้เจาะลึกนะสำหรับตัวระบบขับสี่นะคะ ลูกค้าเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็น Wildtrak 4x4 เหมือนกันนะคะ คลิปเมื่อถ่ายว่าวันจันทร์นะสีดำเหมือนกัน ลูกค้าย้อนดูได้นะ อันนั้นจะบอกสเปครถขับสี่แบบละเอียดเลย วันนี้อาจจะขอไว้นิดนึงเนาะเดี๋ยวจะเตรียมตัวเอารถไปล้างกันอีกทีนึงค่ะ ตัวนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงข้อดีของฝาท้ายผ่อนแรงค่ะนี่ให้ดูถึงความเบานะคะ ลูกค้าแต่เวลาใช้งานจริงก็แนะนำให้ใช้ 2 มือแบบปกตินะคะ แล้วก็ รุ่น Ford Wildtrak เนาะเขาก็จะมีปลั๊กนะคะให้ใช้งานนะคะแบบนี้นะคะ นี่เลยปลั๊กใช้งานนะคะสองรูนะคะแบบนี้ค่ะ <laughs> เลือกการใช้งานได้เนาะเวลาบางทีออกสองแบบสองแบบสองแบบขอไปค่ะสองแบบนะคะ เลือกการใช้งานได้เลยนะคะ สองรูสองแบบ <laughs> วันนี้ไม่เบลอร์แล้วนะคะ ลูกค้าวันก่อนอะที่พาชมแล้วดูแบบดูพูดวนไปวนมาเนาะเบลอๆหน่อย แต่ว่าวันนี้ไม่เบลอแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้รีบนิดนึงเดี๋ยวเอารถไปล้างแล้วก็เตรียมส่งมอบกัน สนใจ รถยนต์นะคะทักหาณัชชาได้นะคะที่เบอร์ 0985526642 ค่ะ แอดได้ทั้ง Line นะคะ แล้วก็โทรหาได้เลยนะคะที่เบอร์นี้เนาะ 0985526642 ค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะ
สตาร์ทเพราะว่าจะโชว์เปล่าค่ะ
พอสตาร์ทเพราะว่าจะโชว์เปล่าค่ะ เพราะว่าร้อนนะ ร้อนพักเหนื่อยแป๊บนึงได้ไหมเนี่ยตั้งแอร์ก่อน <laughs> โอเคค่ะ ก็ภายในรถนะคะพวงมาลัยเนาะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะถามว่าน้องณัชชาถ้าพี่เปลี่ยนแม็กยางหรือว่าไปโดนช่วงล่างของเขาเนี่ย เราทำยังไงได้บ้าง คือพวงมาลัยเขาจะหน่วงหนักไหม ไม่หนักนะคะ ลูกค้านี่ ใช้งานมือเดียวได้ปกติเนาะ คือข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าก็คือน้ำหนักเบานะคะ เวลาที่เราขับขี่ด้วยความเร็วไม่เยอะนะคะ ลูกค้าหรือว่าอยู่กับที่ อันนี้กำลังโชว์นะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะก็คือสามารถใช้งานมือเดียวได้ปกตินะคะ ลูกค้าแต่เวลาขับจริงก็ <laughs> เหมือนกันกับฝาท้ายเลย แนะนำจับ2มือดีกว่านะคะลูกค้าแต่ว่าอันนี้ณัชชาโชว์ความเบาให้ดูเฉยๆค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ ระบบมีอะไรให้น่าใช้งานกันอีก ตัวนี้นะคะเขาก็จะมี ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับนะคะ ทั้งสิ่งของนะคะ แล้วก็คนเดินถนนด้วยนะคะ ก็คือช่วยเบรกอัจฉริยะนั่นเองนะคะเขาก็จะช่วยเบรกให้เนาะบางทีเราอาจจะก้มหยิบของหรือว่าปล่อยคันเร่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เห็นคนหรือว่าเห็นของที่อยู่กับพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยเบรกให้นะคะ เห็นไหมคะว่ารถ1คันนะคะ ความปลอดภัยนะคะ นอกจากความหล่อความเท่ความสะดวกสบายนะคะ ความปลอดภัยคันนี้แบบจัดเต็มมามากๆเลยนะคะ ปกติอาจจะเป็นอยู่ในรถพวก SUV อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะลูกค้าขับกระบะนะคะ ก็ได้ความปลอดภัยไปเหมือนกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีระบบนะคะ ควบคุมนะคะ ให้อยู่นะคะ ในช่องนะคะ อยู่กับร่องอยู่กับรอยนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ให้เราไปไหนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะพวงมาลัยเขาจะขืนค่ะ ขืนจนประมาณไม่ได้ให้เราตกใจนะคะ ลูกค้า แต่ว่าให้เรารู้สึกได้นั่นเองนะคะ พอขืนเนาะเราก็จะรู้สึกถ้าจับพวงมาลัยให้กลับ ถ้าเราจับพวงมาลัยนะคะ พวงตัวนี้ค่ะ เขาก็จะไม่ได้ขืนต่อไปเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้จับพวงมาลัยเนี่ย ตัวรถอะค่ะ เขาก็จะกลับมาให้อยู่ในเลนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คนเยอะนิดนึงนะชารู้สึกไม่มีสมาธิ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยอาจจะนิดหน่อย พอดีส่งมอบกันด้วย พี่ๆส่งมอบกันเยอะด้วยนะคะ ก็แล้วก็ในส่วนของระบบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่น้องชาต้องพูดถึงเลยก็คือระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็ตรวจจับความเร็ว ตรวจจับความเร็วของรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็คือล็อกความเร็วค่ะ แล้วก็จะขับตามความเร็วของรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งหรืออะไรเลยพวงมาลัยเขาหมุนให้ด้วยนะ แต่ถ้าให้ตกใจนะคะ สามารถกระทืบเบรกไม่ต้องกระทืบเบรกค่ะ เหยียบเบรกนะคะ ลูกค้าก็จะเป็น เหยียบเบรกเท่านั้นเนาะก็จะเป็นแบบว่า ระบบเขาก็จะตัดไปเลยนะคะ หน้าจอเนาะก็จะเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วค่ะ แล้วก็รองรับค่ะ Apple CarPlay นะคะ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะคะ มีคู่มือการใช้งานมาให้ด้วย แล้วก็มีแอร์นะคะ กดแยกซ้ายขวาได้ หรือว่าจะตั้งค่าเป็นแบบอิสระก็ได้เนาะแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถตั้งค่ากดให้ดู หรือว่าจะหมุนตรงนี้ก็ได้นะคะ ลูกค้า เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโหมดเป็น manual ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กดบวกลบตรงนี้นะคะ เกียร์ก็จะขยับขึ้นนะคะ ได้ถึง 10 สปีดเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะแล้วก็ในส่วนโหมดการขับขี่ค่ะ ก็จะมีโหมดอะไรบ้างมาดูกันนิดนึง จะมีโหมด เริ่มต้นก่อนนะ <laughs> เริ่มต้นที่โหมดประหยัดนะคะไอ้โหมดปกตินะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมาต่อที่ โหมดประหยัดนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโหมดลากพ่วงค่ะ แล้วก็จะมีโหมด ถนนลื่นนะคะ ระบบถ้าเป็นโหมดถนนลื่นเนี่ย ระบบเขาจะตัดเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อให้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีโหมดโคลนร่องนะคะ พอเป็นโคลนร่องเนี่ย ก็จะมีตัดเป็นที่หน้าจอนะคะ ให้เห็นเราลายโคลนลายร่องด้วยเนาะ บางทีเราไปออกออฟโรดเราไม่ต้องเรียกให้เพื่อนไปดูลายทางให้แล้วนะคะ ลูกค้าหมุนพวงมาลัยดูได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดต้องล็อกเฟืองท้ายหรืออะไรเงี้ยค่ะ ระบบการทำงานเราก็สามารถกดได้เลยด้วยนะคะ ใช้งานง่าย ๆค่ะ แล้วก็จะเป็นระบบสุดท้ายนะคะ ก็คือทรายนั่นเองนะคะ ลูกค้านะก็ยังอยู่ในโหมดขับ4เหมือนเดิมค่ะณัชชาไม่ได้ไปกดอะไรเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของตรงนี้นะ ก็คือระบบเขาจะตัดนะคะ ปรับแต่งนะคะ เกียร์ให้อัตโนมัติเลย แล้วถ้าใครต้องการกดระบบขับ2นะ เราแค่จิ้มไปที่ระบบขับ2นะคะ ลูกค้าก็เขาก็จะกลับเข้ามาเป็นโหมดปกติให้เหมือนเดิมเลย ขออภัยนะ วันนี้อาจจะไม่ได้อธิบายนะคะ ในตัวระบบขับ4เยอะนะ เหมือนที่ณัชชาเกริ่นไปพอดีวันนี้รีบนิดนึงค่ะ ลูกค้าก็เลยมีคลิปนะคะ ในคลิปที่เป็นตัวขับ4ส่วนมากณัชชาจะอธิบายเป็นละเอียดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถย้อนชมได้นะคะ หรือว่าโทรหาปรึกษาณัชชาได้นะคะใครกลัวจะใช้ไม่เป็นค่ะ มาออกรถกับณัชชาค่ะ ก่อนส่งมอบนะคะ มีอาจารย์นะคะ สอนใช้งานให้เนาะ แล้วก็ถ้าออกรถไปยังใช้ไม่ได้อีกหรือกังวลอีกก็คือโทรหาณัชชาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เบอร์ 0985526642 นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะออกรถรุ่นอะไรนะคะ ชุดแต่งแบบไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องณัชชาปทุมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็โทรปรึกษาณัชชาได้ย้ำเบอร์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 0985526642 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ